ได้บะม่วงน้อยบะฟางมานี่ครับ พอเป็นปุกเป็นปุกดกขนาด เอาแจน้ำลาดไว้นี่ครับเดี๋ยวผมมาตำน้ำพริก จิบะม่วง เหมาะครับอากาศมันร้อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลำปางแม่วันฮ้อนไปฮ้อนบอดตอนแม่เจ้าอากาศกำลังดีเลยครับ มาตำน้ำพริกกันก็นอแจละ ล่างยางไว้นี่ครับ กระเทียมครับ ใส่ไป กะปิครับ ใส่ไปเลยใส่กะปิหลายๆน้อยครับ ตำครับ ตำเรียกพอประมาณ อันนี้ รู้จักกันครับ อันนี้เป็นน้ำอ้อยก้อนครับน้ำอ้อยก้อนบ้านเฮาครับในเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเด้อ ใส่ไปครับใส่ไปสักสองก้อนตำครับ บะมีน้ำอ้อยใจน้ำตาลก็ได้ครับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยก็ได้ครับ อ๋อ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ห้าครับ เป็นอุงเลย <laughs> ใส่หลายๆหน่อย นี่ ขาดไม่ได้ครับ ไม่อยากจะเอ่ยพี่น้องเฮ้ย ลวกตัวกันนี่ครับ น้ำพริกจิส้มจิบะม่วงจิบะฟางมันต้องแบบนี้ครับ โอ้มันถึงสุดยอด อยากจะเอ่ย มันเหนียวนุ่ยๆนี่ สุดยอด มาแล้วเตี้ย ใจเย็นๆหอมแดงครับ ซอยใส่ ใส่หอมแดงใส่ครับ ใส่หอมแดงใส่หลายๆครับ อืม ใส่หอมแดงหลายๆก้นครับ
คุยกันแล้วนี่
อื มพอ พอพอ สุดยอดครับ <coughs> มันนานลืม ชูรสใส่ไปให้น้อยครับ อืมก้นครับ
เอออุ้มมาเลย
โอ้โอ้
อาจารย์เรือนะ มันตีถอ
ตัวเองก็สุดยอดแล้วครับ นี่ เอาน้ำล้างโคกใส่ไปเห็นน้อยครับ นี่ กล โอ้มันน้อยไปหน่อยกันฮะ ถ้วยมันน้อยไปหน่อยเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ โอ้โห น้ำปูน้ำปลาไปต้องใส่แล้วครับ ใส่ปลาห้าไปหลายใส่กะปิไปเรียบร้อยมันก็เค็มพอดีแล้วครับ โอ้เหมาะก็ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดู เหนียวนุ่ยๆ อืม ไม่อยากจะเอ่ยเลยเนาะ อืม สุดยอดละ จิ้มพอกัน อืมมันต้องใจอี เรียบร้อยครับ มาเนอมาเนอดูบะม่วงก็มีบะฟางก็มีครับ โอ้น้ำจิ้มแบบสุดยอด อันนี้บะฟางครับดู อุ้ยเด้อ โอ้ อืม
กวนคน
เนาะขนาด อันนี้บะม่วง ม่วงน้อยครับ ว้ายสุดยอด เอาเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กไปนั่งเลย สดๆใหม่ๆเลย อืม กุ้ยอีก เข้าปากเลย อืม มาเด้อมาเด้อ กินด้วยกันครับปลาฟางเขาเนาะ อืม อุ้ยครับ
เอาไปบวชแบบเอาไม่ชี้หรอ
อื อืม อืม ส้ม อ่า อืมสุดยอดสุดยอด มาครับมาพักกินบะฝาง
เจ้า